จงพอใจกับชีวิตในวันนี้ เพราะนี่คือ “ ความสุข”ที่แท้จริงของชีวิต เราจะมี “ ความสุข”ในชีวิตได้ตลอดเวลา หากเรารู้จักพอใจกับชีวิตในวันนี้อย่างที่เป็นอยู่ พอใจกับสิ่งที่มีและที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คิดถึงอนาคตได้ แต่อย่ากังวลจนเกินเหตุ เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างมี “ ความสุข ” ได้ตลอดไปครับ สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือลมหายใจ ณ ปัจจุบันนี้ มีงานวิจัยรวมถึงคัมภีร์โบราณต่างบรรยายสรรพคุณของลมหายใจไว้มากมายมหาศาล โดยผู้ที่นำความลับนี้มาบอกเป็นคนแรกคือพระพุทธเจ้า ลมหายใจคือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดในตัวเรา แต่ก็เป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามที่สุดเช่นกันครับ แม้แต่ตัวเราเองก็เช่นกัน จะมาฝึกลมหายใจจนเข้าใจมันจริงๆ เป็นเรื่องที่ยากและต้องใช้เวลาในการฝึกครับ ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาล เป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่ทำให้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ความจริงของจักรวาล ซึ่งวันนี้โลกได้มีวิวัฒนาการที่กว้างไกลไปมาก เรามาดูผลวิจัยต่างๆเกี่ยวกับลมหายใจ เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นคุณค่าของมันอย่างเป็นรูปธรรม ใครอยากจะรู้การทำงานของกายใจของตนผ่านลมหายใจ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับ 1. ลมหายใจนั้นกำหนดอายุขัย ท่านผู้ฟังรู้ไหมว่า ลมหายใจมีความสัมพันธ์โดยตรงกับอัตราการเต้นของหัวใจ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดมีขีดจำกัดของการเต้น อัตราหัวใจอยู่ที่ 1,000 ล้านครั้งในชีวิต หากสัตว์ชนิดไหนหายใจถี่ หายใจตื้น มันจะอายุสั้น ส่วนสัตว์ชนิดไหนหายใจช้า หายใจลึก มันจะอายุยืน ฉะนั้นนี่จึงเป็นข้อบ่งชี้ให้พวกเราประเมินตัวเองได้ว่า เราจะอายุสั้นหรืออายุยืน ก็สามารถรู้ได้จากการฝึกดูลมหายใจของเราเองครับ 2. การหายใจถูกต้องป้องกันและรักษาโรคร้ายได้มากมาย เมื่อเราฝึกลมหายใจให้ลึกและยาว เราจะพบว่าโรคต่างๆที่เป็นเรื้อรังมานานสามารถหายไปได้ เช่น โรคไมเกรน ท่านโกเอนกา วิปัสสนาจารย์ชาวอินเดีย ไปรักษาโรคนี้ที่ไหนก็ไม่หาย สุดท้ายก็หายจากการฝึกอานาปานสติ และนั่นก็คือต้นเหตุที่ทำให้การปฏิบัติธรรมสายท่านโกเอนกาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางไปทั่วโลกเช่นเดียวในทุกวันนี้ครับ โรคหัวใจและโรคความดัน การหายใจลึกและช้า สามารถลดความดันโลหิตได้อย่างเห็นผลทันตา และสามารถช่วยผู้ป่วยที่มีอาการโรคหัวใจกำเริบให้อาการดีขึ้น หากเขาสามารถหายใจลึกๆเป็น โรคเครียดเรื้อรัง โรคนี้นำมาซึ่งโรคอื่นๆ เป็นส่วนใหญ่เลย ทั้งนอนไม่หลับ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง สารพิษเพิ่มในเลือด ซึ่งสำหรับวิธีแก้ นายแพทย์เอ็นดรูไวท์ แพทย์ชื่อดังเคยกล่าวเอาไว้ว่า หากจะให้แนะนำเคล็ดลับการมีสุขภาพที่ดี เพียงข้อเดียว บอกสั้นๆแค่ว่า จงฝึกหายใจอย่างถูกวิธีครับ 3. ลมหายใจกับออกซิเจน ร่างกายของคนเราต้องการออกซิเจนในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งกิน กระพริบตา เคี้ยว ฉะนั้นการหายใจที่ถูกต้องลึกและยาว จะช่วยบำรุงสมอง รักษาความจำ และชะลอโรคต่างๆ ยิ่งคุณหายใจถูกต้องลึกและยาวเท่าไหร่ ออกซิเจนก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราได้มากมายมหาศาลเท่านั้นครับ และมันจะทำให้ฉลาดมากขึ้น เพราะสมองได้รับออกซิเจนที่เพียงพอ 4. หายใจเป็นทำให้หน้าเด็ก เมื่อหายใจเป็นหายใจเต็มปอด ออกซิเจนจะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายอย่างทั่วถึง ทำให้ใบหน้ามีน้ำมีนวล เต่งตึง สดใส อ่อนกว่าวัย และขับสารพิษได้อีกด้วยครับ 5. ลมหายใจเป็นตัวกำหนดระดับความสำเร็จในชีวิต ถ้าพวกเราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีแค่ไหน รู้ไหมว่าอากาศที่พวกเราหายใจเข้าไปมีผลต่ออารมณ์ของเราโดยตรงครับ ท่านผู้ฟังครับ หากพวกเราตื่นเต้น โกรธ กลัว หรือประหม่า ลองฝึกหายใจเข้าออกยาวๆ เพราะการหายใจลึกๆยาวๆ จะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้า ที่เป็นตัวบริหารและควบคุมอารมณ์ต่างๆโดยตรงครับ ยิ่งสมองส่วนนี้ยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะเป็นอีกคนที่มีสิทธิ์ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองและกำหนดชะตาชีวิตใหม่ให้ตัวเองไม่ตกเป็นทาสของความกลัว ความโกรธ ความเกลียดมากขึ้นเท่านั้นครับ 5. สิ่งสุดท้าย ท่านผู้ฟังลองไปฝึกทำดูนะครับ นั่นคือ การฝึกหายใจเข้าออกให้ยาวๆ แรกๆมันอาจจะอึดอัด ก็ให้ลดการบังคับควบคุม และออกมาดูว่า ตอนนี้ธรรมชาติของลมหายใจที่ไม่เคยฝึก มันก็เป็นแบบนี้ ทำไปบอกตัวเองเป็นเชิงสัญลักษณ์เช่น ทุกครั้งที่เห็นวัตถุสีขาว จะกลับมาอยู่กับลมหายใจ และฝึกหายใจยาว ทำไปสบายๆให้สนุกกับมัน สังเกตสิ่งที่ปรากฏขึ้นกับร่างกายและความรู้สึกนึกคิด ออกมาเป็นผู้รู้ ผู้ดู ผู้สังเกตการณ์ เพราะการเอาแต่ควบคุมทุกอย่าง โดยไม่รู้จักธรรมชาติของมันนั้น ทำให้เราเป็นทุกข์มานานเกินไปแล้ว ทั้งนี้ ลองออกมาเป็นผู้ดู เพื่อเห็นความจริงเกี่ยวกับตัวเองบ้างครับ ทำไปเรื่อยๆ เน้นต่อเนื่อง แล้วพวกเราก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง ที่หายใจเป็นและรู้ด้วยตัวเองกับตากับใจว่าไม่มีสมบัติชิ้นไหนที่จะมีค่าไปมากกว่าการหายใจอย่างถูกต้องอีกแล้วครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ